สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็พาทุกคนนะครับ มากรอกชา กรอกสมุนไพรไก่อีกแล้วนะครับผม มื้อนี้ก็ส่งกันอย่างต่อเนื่องนะครับ มื้อนี้เพิ่งมาถึงจากประเทศลาว สดๆ ร้อนๆ ตอน 8 โมงนะครับ มาจากประเทศลาวตอน 8 โมงนะครับ แล้วขอนะครับ นี่นะครับ เพิ่งมาจากประเทศลาว ไปรับอยู่ตลาดรังสีนาตอน 8 โมงนะครับ แล้วก็มาเทออกเพื่อที่จะสั่งให้ลูกค้านะครับ วันนี้จะส่งลูกค้า 20 โลนะครับ จักจังหวัดใดแน่นะครับ ผมจำบ่ได้ มันหลายคนนะครับ แต่วันนี้จะส่งได้แค่ 20 โลนะครับผม เพราะว่ามื้อวานมีออเดอร์มาหลายคักนะครับพี่น้อง ประมาณ 40 ถึง 50 โล แต่ <coughs> วันนี้จะส่งได้แค่ 20 โลนะครับ เพราะว่าสมุนไพรไก่มาฮอดอุดรแค่ 20 โลนะครับ วันนี้นะครับ มาถึงเราแค่ 20 โลนะครับ ผมก็สิกรอกส่งต่อนะครับผม ก็ผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ My Travel Farm เฮาด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปฟังกันนะครับ สมุนไพรไก่นะครับผม มีคุณสมบัติอีหยังนะครับ ก็คือซ่อยในเรื่องโรคขี้ขาวนะครับ โรคไก่เป็นขาอ่อนนะครับ แล้วก็โรคหวัดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญไก่เจริญเติบโตเร็วมากนะครับผม ผู้ใดบ่เชื่อย้อนกลับไปเบิ่งคลิปที่เฮาลงได้นะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงไก่บ้านด้วยสมุนไพรไก่นะครับ ว่าไก่มีความแตกต่างจั่งใด ไก่เจริญเติบโตเร็วอีหลีบ่ ให้ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ผงสมุนไพรไก่ก็จะมีลักษณะเป็นผงสีเขียวอมน้ำตาลนะครับ สีเขียว เขียวแก่นะครับ ออกไปทางน้ำตาลนะครับผม สีเขียวขี้ม้านะครับ เอาง่ายๆ นะครับผม สำหรับก็ต้องขอบคุณทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะครับ ที่ได้อุดหนุนเฮานะครับ วันนี้ส่ง 20 โลนะครับผม ผมก็เป็นหวัด ย้านได้กินสมุนไพรไก่อยู่นะครับ เพื่อแก้หวัด เฮาก็สิกรอกกันสดๆ จั่งซี้เลย รอบนี้มาแห้งนะครับ มันแห้ง เพราะว่าบ่มีฝนแล้วนะครับ ผมก็เลยกรอกเลย กรอกเลยโดยที่บ่ต้องตากนะครับ คือ ทันได้ฮ้อนนะครับ อันนี้ได้เพิ่งได้ 8 ขีด ครับ เป็นผงสิเลยนะครับผม เวลาเราไปให้กินนะครับเราก็ เอาตักผสมอาหารก็ได้อัตราส่วนนะครับ อาหารไก่1 กิโลต่อสมุนไพรไก่ 2-3 ช้อนแกงนะครับผม โอเค นี่คือ 1 ถุงนะครับ 1 ถุง ประมาณนี้นะครับ 1 ถุงสมุนไพรไก่นะครับ เรียงไว้ก่อนนะครับ ถ้ามันบ่แห้งนะครับ มันจะเป็นออกสีเขียวแก่ๆนะครับ แต่ถ้ารอบไหนที่ ไม่แห้งแบบนี้ จะออกสีเขียวอมน้ำตาลนะครับผม ก็แล้วแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเมื่อกี้ครับ เพิ่นส่งมามันบ่ค่อยแห้งก็สิเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวเข้ม พอมันแห้งไปแล้วก็สิกลายเป็นสีน้ำตาลประมาณนี้ครับผม แต่อันนี้แห้งดีนะครับ รอบนี้แห้งดีเลย โอเค นี่คือ 1 กิโลนะครับ 1 กิโล 120 บาท ฟรีค่าส่งนะครับส่งฟรีนะครับ ราคากิโลละ 120 บาท รวมส่งหรือส่งฟรีนะครับผม กี่กิโลก็ส่งฟรีขอให้ นะครับ ได้หลายนะครับ 1 กิโลสำหรับไก่100ตัวนี้ใส่ได้ประมาณเกือบเกือบเดือนนะครับผม ถ้ามันใช้ดีนะครับ มันใส่ดี กิโลละ 120 บาทก็บ่แพงนะครับพี่น้อง บ่แพงเลยนะครับผม สมุนไพรไก่นะครับ ส่งวันนี้ 20 กิโลนะครับผม ก็ต้องกรอกให้ไปส่งบริษัทเพิ่นก่อนเที่ยงนะครับ เพราะว่าประมาณบ่ายโมงรถเขาสิมาเก็บแล้วนะครับ มาเก็บ ถ้าอยู่ในภาคอีสานนะครับ ส่งวันเดียวก็ถึงนะครับ แต่ถ้าเป็นภาคอื่นก็ประมาณ 2-3 วันนะครับผม มันอาจจะพอ โอเค ผู้ใดที่สนใจนะครับก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ 0999821957 ID Line PUM41136685 นะครับ รับรองว่าส่งจริงนะครับ แต่ว่าต้องบอกพี่น้องว่า ไม่มีเก็บ บ่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม มีแต่แบบโอนก่อนนะครับ โอนก่อนแล้วเราก็ส่งให้เลยฮะ ถ้าโอนวันนี้พรุ่งนี้เราก็ส่งของให้นะครับผม บ่มีว่าโกงนะครับ ไม่มีโกงนะครับผม ชัวร์ๆนะครับ เพราะว่าเราจะหากินอีกนานนะครับ ถ้าเราโกงก็คือเป็นการทำลายหม้อข้าวตัวเองนะครับผม สมุนไพรไก่นะครับ เดี๋ยวตอนบ่ายๆนะครับ จะออกไปถ่ายไก่ที่อยู่ฟาร์มให้เบิ่งนะครับ ว่าไก่ที่กินสมุนไพรไก่รุ่นใหญ่นะครับ ไก่รุ่นนะครับ เขายังสุขภาพแข็งแรงดีคือเก่าอยู่บ่นะครับ เพราะว่าช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาก็ไก่ถ่ายแต่ไก่เล็กนะครับผม วันนี้ส่ง 20 โลนะครับ ปริมาณส่งได้มื้อนี้มีสมุนไพรไก่มาวันนี้แค่ 20 โลนะครับผม แล้ววันพรุ่งนี้ก็จะมาอีกประมาณ 30 โลนะครับ ผู้ใดสนใจก็รีบทักรีบจองกันเข้ามานะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ อากาศหนาวสมุนไพรไก่ขายดีเนื่องจากว่า พ่อเพิ่นนำไปให้ไก่กินนะครับ มันกินดีแล้วก็ซอยในเรื่องของหน้าหนาวเฮ็ดให้ไก่บ่เบื่ออาหารเฮ็ดให้ไก่กินอาหารเก่งนะครับ ก็เลยเทิงลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่รีบทักเข้ามาจองเนื่องจากว่า ย้านบ่ทันนะครับ ถ้าเกิดว่าอากาศหนาวมาเพิ่นก็สิได้ใช้กับไก่เลย หรือว่าตอนนี้เขาก็ใช้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่นย้าน พออากาศหนาวมาแล้ว เพิ่นสั่งบ่ได้นะครับ เพิ่นก็เลยสั่งไปตุนไว้คนละ 5 โล 10 โลนะครับผม คนละ 2 โล 3 โล สตาร์ทเราส่งให้ตั้งแต่ 1 โลนะครับ 1 โลเฮาก็ส่งนะครับผม 1 โลก็ 120 บาท ราคาส่งเท่ากันนะครับผม ครับ กะสิจากกันไปแล้วนะครับ ผู้ใดที่สนใจสมุนไพรไก่กะทักกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 0999821957 ID Line TUM411366855 นะครับ สำหรับมื้อนี้กะสิจากกันไปแล้ว สวัสดีครับ